สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจดูดวง by P kae So Happy ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube ดูดวง by P kae So Happy ช่องนี้ด้วยนะ รวมถึงชาวส่องแล้วก็ผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ด้วยนะคะ ในวันนี้นะพี่เก๋ก็จะมาเล่าดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักล้วนๆของชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะคะ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะ ช่วงวันที่ตามนี้นะคะ พี่เก๋จะแบ่งราศีตามวันที่ที่พี่เก๋แจ้งไปแบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้นะชาวราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นชาวราศีธาตุไฟที่มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มุทะลุมีความใจร้อน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตนะคะ คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความจริงจังมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่ มีความริเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ของชาวราศีเมษเนาะโอเค ทีนี้ในเดือนนี้นะคะ พี่เก๋ก็จะมีบอกในส่วนของโรคประจำตัวของชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วยนะ คือจากสถิติส่วนใหญ่นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบริเวณช่วงหัวตรงนี้นะคะ ก็คืออาจจะบางท่านอาจจะ ปวดหัวบ่อยๆ หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบ ศีรษะอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับบริเวณช่วงใบหน้า หรือว่าด้วยความที่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่คิดมากแล้วก็จริงจัง คือไม่ใช่ว่าคิดมากนะคะ แต่หมายถึงว่าจะเป็นคนที่มีความจริงจังในทุกๆอย่างที่ตัวเองทำอะไรประมาณนี้ อะไรที่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็อาจจะทำให้เครียด อาจจะเครียดจนแบบว่าผมร่วงก็ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับผมร่วงก็เป็นได้นะคะ โอเค แล้วก็สีที่จะให้โชคลาภกับคุณนะคะ ก็คือจะเป็นสีแดงนะ ชาวราศีเมษนะคะ อาจจะด้วยความที่ว่าคุณเป็นราศีธาตุไฟเนาะ ก็สีแดงจะเป็นสีที่ช่วยส่งเสริมให้คุณในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ทีนี้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ ก็จะมีฟูลมูนอยู่ในราศีกุม ซึ่งดาวอังคารเนี่ยก็จะเดินถอยหลังด้วย พี่เก๋ก็เตือนทุกๆคนในทุกๆคลิปที่ผ่านมาเนาะ โดยเฉพาะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ ขอให้คุณมีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้อารมณ์ คือ คนที่เราจะต้องติดต่อสื่อสารด้วย คนที่เราจะต้องทำงานกับเขา หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา คนรักคู่ครองเนาะ ก็ขอให้มีความระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ แล้วก็ดาวพุธก็เดินถอยหลังในราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ก็ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ คำพูดด้วยนะคะ บางทีอาจจะบางช่วงด้วยความที่คุณก็เป็นคนใจร้อนด้วย อาจจะมีคำพูดอะไรแรงๆออกไป ก็ขอให้มีสติแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ทีนี้นะจากที่พี่เก๋ดูนะคะในเรื่องของดวงดาวนะ ภาพรวมในเดือนนี้นะคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษคือด้วยความที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเดินกลับเข้าสู่ในราศีเกิดของคุณนะคะแล้วก็ดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่ในเรือนที่1ก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยสำหรับบางท่านนะอาจจะพบรักแบบกระทันหันพบรักทางโซเชียลพบรักจากการทำงานหรือว่าพบรักจากการเดินทางพบรักจากการที่จะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าสำหรับบางท่านนะอาจจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นได้นะคะบางทีอาจจะพบรักแบบว่า คนที่มีอายุที่ต่างกันมากๆนะคะด้วยอิทธิพลของไพ่แล้วก็ดวงดาวด้วยเนาะ หมายถึงว่าอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่าก็ได้ชาวต่างชาติก็ได้หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ โอเคทีนี้นะ สำหรับในเดือนนี้นะอย่างที่พี่เอ๋บอกว่า ในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ทีนี้ในความมีเสน่ห์นะคะก็จะเป็นข้อดีก็จะมีเฮสำหรับคนที่เป็นคนโสดเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็ขอให้มีความระมัดระวังนะคะมีใครเข้ามาชอบคุณมาพูดมาคุยอะไรแบบนี้ก็ขอให้มีสติเนาะจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักกับคู่รักคู่ครองนะคะ ทีนี้สำหรับไพ่ใบแรกนะ คุณได้อีกเรื่องนึงค่ะที่พี่เอ๋อยากจะบอกนะก็คือ ด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะดาวยูเรนัสอยู่ใน ทำมุมอยู่กับราศีของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะคะสำหรับบางท่านก็อาจจะเจอความรักที่เป็นความลับความรักที่เป็นความรักซ้อนหรือว่าเป็นความรักที่แบบว่ามีการหลอกลวงกันอะไรประมาณนี้เนาะก็อย่างที่พี่บอกนะคะว่าขอให้ใช้สติให้มากๆนะ โอเค ทีนี้ เรามาดูกันในเรื่องของ ไพ่ใบแรกกันเลยเนาะนะคะดวงดาวก็ประมาณนี้ค่ะเนาะก็ดาวเนปจูนเนาะ อยู่ในมุมที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะส่งผลดีกับคุณเท่าไหร่อะนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอกับความรักที่ไม่มีความชัดเจนอะไรประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกคุณได้ The Emperor The Emperor ก็คืออย่างที่เพจบอกนะคะว่าสำหรับบางท่านนะคุณอาจจะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าอาจจะพบรักกับคนต่างชาติต่างภาษามาจากถิ่นแดนไกลเนาะหรือว่าในเดือนนี้นะคุณอาจจะรู้สึกแบบว่าสำหรับบางท่านนะอาจจะรู้สึกว่าแบบเข้มแข็งมากขึ้นคือในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะหรือว่าบางทีคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นสำหรับคนที่อาจจะมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็อาจจะมีการสานต่อความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ไพ่ใบที่2นะคุณได้ The Temperance นะคะ The Temperance ก็คือในเรื่องราวของความรักของคุณนะความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะก็อาจจะยังมีความไม่แน่นอนนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะยังมีความลังเลอาจจะมีเหมือนกับอารมณ์แบบว่า คบคบเลิกเลิกหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยอาจจะแบบว่าเขายังไม่อยากที่จะโดนผูกมัดอะไรในช่วงนี้ในทางกลับกันตัวคุณเองก็อาจจะเป็นได้นะคะคือคุณอาจจะอยากมีความรักที่แบบว่า ยังไม่ต้องมาผูกมัดยังไม่ต้องมาคอมมิตอะไรกันมากมายอะไรประมาณนี้เนาะนะคะไพ่ใบต่อไปนะคุณได้ The Devil นะคะ The Devil ก็คือสำหรับบางท่านนะคุณอาจจะมี หมายถึงว่าสำหรับบางท่านที่คุณมีความรักที่เป็นความลับมีความรักซ้อนอะไรประมาณนี้ คุณก็จะอาจจะรู้สึกว่า คือเหมือนกับอารมณ์เหมือนประมาณว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะยังไม่มีความชัดเจนอะหรือสำหรับบางคนนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบลุ่มหลงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้เนอะมันอาจจะเป็นความหลงก็ได้นะคะคุณก็ยังแบบว่าติดอยู่ในบ่วงพันธนาการอันนี้อยู่เนาะนะคะไพ่ใบต่อไปนะคุณได้ The Fool นะคะ The Fool ก็คือจะเป็นเหมือนกับอย่างที่พี่บอกนะคะว่าพอคุณมีความรักที่เป็นความรักซ้อนอาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่หรือว่ามีความรักที่โดนหลอกลวงโดนคนรักหลอกลวงอะไรประมาณนี้ หรือว่าอารมณ์แบบว่าคุณก็ยังไม่อยากที่จะผูกมัดคืออยากจะคบกันแบบชิลๆสบายๆอะค่ะไพ่ The Fool เนาะคือไม่อยากที่จะแบบว่าตกลงปรงใจแบบว่า ฉันจะต้องเป็นแฟนกับเธอเธอจะต้องมาเจอฉันทุกอาทิตย์หรือทุกวันกินข้าวเย็นด้วยกันอะไรประมาณแบบนี้คุณยังมีความรู้สึกว่าแบบ ยังไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะหรือว่าสำหรับบางท่านก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นอยู่ซึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขายังไม่อยากที่จะมีการผูกมัดหรือว่ามีการแบบว่าตกลงปรงใจแบบเป็นคำมั่นสัญญาอะไรแบบชัดเจนอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้นะไพ่ใบต่อไปคุณได้ The Death นะคะ The Death มาอีกแล้วด้วยความที่ช่วงนี้ ดาวเสาร์เนี่ยอาจจะทำ หมายถึงว่าอาจจะทำมุมทำองศากับหลายๆราศีนะคะ The Death ก็คือเป็นไพ่ที่ถ้าเปรียบเทียบความหมายของดาวก็คือดาวเสาร์เนาะก็คือไพ่ใบนี้ถ้ามองในมุมของไพ่ก็คือ การจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะก็คล้ายๆกับความหมายของไพ่เนอะเหมือนกับประมาณว่าความรักของใครก็แล้วแต่ที่ว่าคุณยังอยู่กับคนที่ไม่ใช่คุณยังอยู่กับ ความรักที่มันยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็ไม่มีความสุขเนี่ยดาวเสาร์หรือว่าไพ่ The Death เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาจัดระเบียบระบบหมายถึงว่าทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้นทำทุกอย่างให้มันมีความ หมายถึงว่าให้เคลียร์ทุกอย่างอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะที่มันไม่ใช่วิถีชีวิตของคุณน่ะเขาก็จะเข้ามาจัดระบบระเบียบนะคะใครที่ ยังรักกันไม่มากพอแล้วก็ไม่ใช่คู่กันจริงๆเนี่ยก็จะต้องมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้ต้องพลัดพรากจากกันไปนะคะ ส่วนในอีกมุมนึงนะ ถ้าสมมติว่าใครที่มีความรักที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ดาวเสาร์เวลาเขาเข้ามานะ เขาก็ยิ่งมาส่งมาสนับสนุนให้คุณเนี่ย ยิ่งเหมือนกับว่ายิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้น หรือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นอกเหนือจากในเรื่องของความรักนะ สมมุติว่าคุณกำลังทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ถ้าเผื่อว่ามันเป็นทางที่ใช่ของคุณเนี่ย เขาก็พอดาวเสาร์เข้ามาปุ๊บเนี่ยค่ะ เขาก็จะพยายามส่งพยายามหนุนทำให้คุณประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์ก็ไม่ได้มาเพื่อที่ว่ามีแต่เรื่องร้ายๆมาอย่างเดียวนะคะ คือดาวเสาร์เนี่ยเขาเหมือนกับแค่เป็นดาวที่แบบว่ามาจัดระบบระเบียบให้มันเป็นวิถีชีวิตของคุณนะคะเนาะ โดยที่จักรวาลส่งมาเนาะ โอเค ไพ่ใบต่อไปนะ คุณได้ The World นะคะ The World ก็คือจะเป็นไพ่ในลักษณะของเมื่อไพ่ใบนี้ต้องการจะมาบอกว่าเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลง หมายถึงว่าทุกอย่างในเมื่อมันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ก็หลังจากนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าคุณจะพบทางออกค่ะ คุณจะหาทางออกได้ คุณจะหาบทสรุปให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่เนาะนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อไปนะ คุณได้The Justice ค่ะ The Justice ก็คือจะบอกว่า สำหรับบางท่านนะคะ ถ้าเผื่อว่าคุณกำลังมีปัญหา หมายถึงว่าคุณกำลังมีปัญหากับคนรักอยู่ในตอนนี้เนี่ย ในเดือนนี้นะ คุณจะรู้สึกว่าหมายถึงว่าไพ่ใบนี้เหมือนขึ้นมาปลุกคุณนะคะ คุณจะมีสติมากยิ่งขึ้น คุณจะแบบเหมือนกับมีความรู้สึกว่ารู้ตัว รู้ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้ว่าใครที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ใครคือคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณน่ะ เหมือนกับไพ่ใบนี้ เหมือนกับคุณจะแบบว่ามีการทบทวนนะคะ แล้วก็คิดว่าแบบ จริงๆแล้วใครกันแน่ที่คุณต้องการ แล้วก็ใครกันแน่ที่รับในความเป็นตัวตนของคุณได้มากที่สุด เข้าใจคุณมากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ ไพ่ใบต่อไปนะ คุณได้ The Star ค่ะ The Star ก็คือ ในเดือนนี้คุณจะมีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้น เหมือนกับเข้าใจสัจธรรมมากยิ่งขึ้นน่ะ เหมือนกับเข้าใจอย่างที่พี่บอกนะคะว่าเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ เหมือนกับประมาณว่ารู้สึกผิดชอบชั่วดี เหมือนกับว่าถ้าใครนะคะ กำลังหลงทางไปในทางที่ผิด ไปมีรักซ้อนหรือว่านอกใจแฟน หรือว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่านอกใจแฟนคุณหรืออะไรประมาณแบบนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกทำนองคลองธรรมหรือว่าความที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันอะไรประมาณแบบนี้ไพ่ใบนี้ เหมือนกับประมาณว่าคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับคุณจะกลับมาทำความเข้าใจกับความรักของคุณน่ะแล้วคุณก็เหมือนกับดึงสติกลับมานะคะถ้าสมมติว่าใครที่กำลังเดินนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ไพ่ใบต่อไปนะคุณได้Judgment ค่ะ Judgment ก็คือไพ่ใบนี้ อาจจะเป็นจังหวะสำหรับบางท่านนะคะก็คือคนรักเก่าเนี่ยอาจจะกลับมาช่วงนี้ก็เป็นได้นะอย่างที่พี่เอ๋บอกนะคะว่าสำหรับใครที่แบบว่าเดินออกนอกลู่นอกทางไปเนาะแล้วก็พอในเดือนนี้คุณมีสติมากยิ่งขึ้นเหมือนกับคุณมานั่งทบทวนแล้วก็รู้สึกแบบว่า ค้นพบสัจธรรมนะคะว่าใครกันแน่ที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดแล้วก็เข้าใจคุณมากที่สุดแล้วก็ดีกับคุณมากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าปลุกคุณขึ้นมาจากความรู้สึกที่แบบคุณดูแบบ ทำอะไรไม่ถูกต้องความรู้สึกที่เหมือนกับคุณแบบไปจมอยู่กับอะไรที่มันไม่ดีอะไรประมาณแบบนี้ก็ปลุกคุณตื่นขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะมาเจอการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็สำหรับบางท่านนะสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าจบความรักความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะแล้วคุณยังเศร้าอยู่หรืออะไรประมาณแบบนี้ ในเดือนนี้คุณก็จะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะเหมือนกับประมาณว่าคุณจะรู้สึกขึ้นมาว่าฉันจะทุกข์ต่อไปทำไมฉันจะเศร้าต่อไปทำไมลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้สดใสพร้อมที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆอะไรประมาณแบบนี้เนาะทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายนะคุณได้ The Strength ค่ะ The Strength ก็คือพี่เก๋อยากจะบอกว่าสำหรับบางคนนะที่คุณเฝ้าทำดีมาตลอดที่คุณอดทนมาตลอดในเรื่องราวกับความรักอดทนกับคนรักของคุณที่ ทำคุณเสียใจมาตลอดหรืออะไรประมาณแบบนี้นะคะในเดือนนี้นะพี่เก๋จะบอกว่าความอดทนของคุณแล้วก็ความหวังของคุณที่คุณคิดว่าคุณหวังว่าคุณจะพบกับความสุขในสักวันหนึ่งแล้วก็ คุณจะเจอกับความสุขจริงๆในสักวันหนึ่งในความพยายามที่คุณเฝ้าอดทนมาตลอดแบบนี้เนี่ยพี่เก๋อยากจะบอกว่าความพยายามของคุณเนี่ย สำหรับบางท่านเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะคะคนรักก็จะกลับมาหาคุณหรือว่าใครที่แบบว่ามีรักซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในเดือนนี้คุณจะเหมือนกับ เข้มแข็งมากพอนะคะแล้วก็จะบรรลุตัวเองอ่ะเหมือนกับเราจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมอยู่แบบไม่มีค่าอยู่แบบเป็นความรักแบบลับๆทำไมอะไรประมาณแบบนี้เนาะ นะคะทีนี้ตัวอักษรรูนตัวแรกนะคุณได้ Purge นะคะ Purge ก็คือจะเป็นการบอกว่า พี่เก๋ถือผิดอีกละ Purge นะคะ Purge ก็คือจะเป็นการบอกว่าเหมือนกับไพ่The Temperance นะคะคือคุณจะมีความรู้สึกว่าคิดทบทวนมีความรู้สึกว่ามาชั่งน้ำหนักดูแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ใครที่มีความทุกข์ใครที่แบบว่า เคยทำอะไรที่ผิดมาเคยเจ้าชู้หรืออะไรประมาณแบบนี้นะคะ คนรักของคุณก็จะเหมือนกับกลับเนื้อกลับตัวประมาณนั้นเนาะ ทีนี้อักษรตัวต่อไปนะคุณได้ฮากอนะคะฮากอก็คือเหมือนกับประมาณว่าจะเหมือนตัวความหมายไพ่ก็คือจะเหมือนกับไพ่ The Tower นะคะก็คือจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าความลับถูกเปิดเผยความจริงถูกเปิดเผยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อพอความลับถูกเปิดเผยความจริงถูกเปิดเผยแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการจบความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะแล้วก็ตัวอักษรตัวต่อไปนะคุณได้โอเดลนะคะโอเดลก็คือจะเหมือนกับความหมายของไพ่คือไพ่ใบนี้ค่ะคือ Judgment ก็คือจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณค้นพบตัวคุณเองค้นพบใจของตัวคุณเองว่าคุณต้องการใครแบบไหนแล้วก็รู้ใจตัวเองแล้วอะเนาะว่าใครที่เขารักคุณจริงๆหรือว่าคุณอะรักใครจริงๆอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะ ที่สนใจที่จะเรียนไพ่ทาโร่นะคะ ก็ทักไลน์ติดต่อกันมาคุยกันเนาะรายละเอียดเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวพี่เก๋ก็ทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะยังไงก็ ทักทายกันมาแล้วก็มาจองคิวกันเนาะนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็พี่เก๋ ไม่มีอะไรแล้วเกี่ยวกับเรื่องของชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวพี่เก๋อัดคลิปของราศีจบตอนนี้ก็ยังขาดอีกประมาณ 4-5 คลิปเนาะก็จะจบแล้วที่ ราศี กรกฎนะคะก็จะจบคลิปแล้วพี่เก๋ก็ในเดือนนี้อย่างที่พี่เก๋บอกนะคะเป็นเดือนของวันแม่แล้วก็เป็นเดือนมงคลเนาะพี่เก๋ก็จะมีการดูดวงฟรีให้นะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพี่เก๋อัดจบ รอนิดนึงค่ะรอพี่เก๋อัดคลิปราศีจบก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่เก๋จะมาบอกกติกาว่าทำยังไงพี่เก๋ถึงจะหมายถึงว่าคุณจะได้ดูดวงฟรีกับพี่เก๋นะคะโอเคยังไงก็ติดตามนะพี่เก๋จะมาบอก ความคืบหน้าที่ช่องนี้ล่ะค่ะโอเคยังไงวันนี้พี่เก๋ไปก่อนแล้วนะขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะคะสู้ๆนะคะแล้วก็ใครที่มีกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ขอให้พบรักแท้ขอให้มีความสุขมากๆส่วนใครที่มีปัญหากันอยู่ก็ขอให้สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ จบความรักความสัมพันธ์ไปแล้วก็ขอให้พ้นทุกข์เร็วๆแล้วก็พร้อมที่จะเข้มแข็งแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในเร็วๆนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะโอเคพี่เก๋ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย